สวัสดีค่ะ ซวยแล้วนายห้างประจักษ์ชัยฟ้อง ยี่สิบ ล้าน ปมดราม่า ลำไยไหทองคำ ซวยแล้ว นายห้างประจักษ์ชัยโพสต์สรุปไหทองคำฟ้อง ยี่สิบ ล้าน ปมดราม่า ลำไยไหทองคำนักร้องลูกทุ่งสาว จากกรณีดราม่าทัวร์ลงนักร้องลูกทุ่งสาวลำไยไหทองคำที่ออกมาประกาศเลิกลากับแฟนหนุ่มนักร้องปุ้ยแอลกอฮอล์พร้อมรับเคยคุยกับบอสแดนเซอร์ชายในช่วงที่ห่างกับแฟนหนุ่มเพราะไม่รู้ว่าบอสยังไม่เลิกกับแฟนสาว จากนั้นได้จ่ายให้แฟนสาวของบอสจำนวน สอง ล้าน โดยโดยมีเอกสารสัญญา ห้ามพูดหรือเผยแพร่เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว แต่ก็เกิดกระแสดราม่าซ้ำหนักเมื่อมีการขุดโยงประเด็นเกี่ยวกับแดนเซอร์ชาย ล่าสุดวันที่ ห้า มีนาคม สองห้าหกแปด บอสแดนเซอร์ชายได้ออกรายการโหนกระแสที่มีหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกรดำเนินรายการโดยเจ้าตัวออกมายอมรับว่าโกหกนักร้องลูกทุ่งสาวว่าเลิกกับแฟนแล้วและยอมรับว่าคบซ้อน พร้อมทั้งขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวทั้งหมดทำให้เสียหาย ส่วนเรื่องเงินที่ยอมจ่ายให้แฟนสาว เพราะเป็นภาพไม่เหมาะสมจึงให้ สอง ล้าน เพื่อไม่ให้ภาพหลุดออกไปที่ทำไปเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์ ล่าสุดประจักษ์ชัยไหทองคำนายห้างไหทองคำได้ออกมาเคลื่อนไหวระบุว่า สรุปไหทองคำฟ้อง ยี่สิบ ล้าน ขอบคุณข่าวสดค่ะ